เช่นเดียวกันค่ะกับในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อีกมุมหนึ่งในเรื่องของการท่องเที่ยวก็มีการเปลี่ยนไปเหมือนกันนะคะพี่ต๊อบคุณผู้ชม
อืม
โดยเฉพาะการท่องเที่ยวแบบ wellness หรือว่าในเชิงลักษณะสุขภาพกำลังมาแรง
อืม
ซึ่งจังหวัดภูเก็ตเองเขาก็เล็งเห็นถึงศักยภาพตรงนี้นะคะแล้วก็เตรียมที่จะพัฒนาให้เป็นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพแบบเต็มรูปแบบค่ะ ไปดูกันหน่อยค่ะโดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติหลักการจัดสรรงบประมาณเพื่อดำเนินโครงการยกระดับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพกันที่จังหวัดภูเก็ตสู่การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพระดับโลกแล้วคาดว่าจะใช้ระยะเวลาในการดำเนินการ สี่ ปีนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ
ซึ่งโครงการนี้ครับใช้เงินลงทุนกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทครับเพื่อเสริมสร้างความพร้อมของระบบโครงสร้างพื้นฐานเทคโนโลยีวิทยาการทางการแพทย์และระบบบริการทางการแพทย์รองรับการจัดบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขระดับนานาชาติที่ทันสมัยด้วยครับ
ซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการหารือเรื่องรูปแบบการบริการและการจัดการโครงการเบื้องต้นจะมีอยู่ ห้า รูปแบบค่ะได้แก่ หนึ่ง ภาครัฐดำเนินการเอง สอง รูปแบบพิเศษ สาม เป็นโรงพยาบาลกึ่งรัฐกึ่งเอกชน สี่ องค์การมหาชนและ ห้า ภาครัฐร่วมลงทุนกับภาคเอกชนค่ะ
โดยกระทรวงสาธารณสุขก็จะมีการจัดทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมนะครับหรือเราจะเคยได้ยินว่า อี ไอ เอ นั่นแหละครับ
ค่ะ
หลังจากที่คณะรัฐมนตรีมีอนุมัติในการจัดสรรงบประมาณดำเนินโครงการแล้วด้วยครับ
และสำหรับโครงการยกระดับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพจังหวัดภูเก็ตจะมีการก่อสร้างศูนย์บริการทางการแพทย์แบบครบวงจรซึ่งจะประกอบไปด้วยศูนย์บริการทางการแพทย์และสาธารณสุขระดับนานาชาติศูนย์อภิบาลสุขภาพผู้สูงอายุนานาชาติศูนย์ใจรักหรือศูนย์การดูแลแบบประคับประคองในระยะสุดท้ายของชีวิตและศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูค่ะ
ซึ่งภาครัฐเนี่ยก็เชื่อนะครับว่าโครงการนี้จะทำให้เกิดการจ้างงานการกระจายรายได้จากนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเพื่อเพิ่มผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศหรือ จี ดี พี รวมทั้งยังเป็นการส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านการแพทย์แผนไทยการแพทย์ทางเลือกสมุนไพรไทยอีกด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะก็เป็นการส่งเสริมทุกอย่างคือเรามีเครื่องไม้เครื่องมือมีทุกอย่างพร้อมอยู่แล้วนะคะ
นะไทยเองเราก็เด่นเรื่องของสมุนไพรอย่างที่เรานำเสนอไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนาะว่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เนี่ย ใช่ค่ะ ค่ะ
นั้นเนี่ยเทรนในเรื่องของการใช้สมุนไพรในการดูแลรักษาโรคหรือดูแลรักษาเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนั้นกำลังมานะอาหารไทยเนี่ยส่วนมากก็จะมีสมุนไพรเป็นส่วนประกอบอีกทั้งหยูกยาต่างๆตำรับยาเนี่ยสมุนไพรไทยเนี่ยก็
ใช่ค่ะ อืม
number one เหมือนกันนะ
ยกเว้นกะเพราหมูกรอบที่พี่ต๊อบชอบกินนะคะอันนี้ไม่ค่อยมีสมุนไพรเท่าไหร่
ก็มี ก็มีใส่ให้เยอะหน่อย
พี่ไม่เคยบอกเขาให้ใส่เยอะหรอกพี่ให้เขาเพิ่มเนื้อหมูกรอบมากกว่า
ใช่ใส่ที่เยอะนี่คือหมูกรอบจ้ะ
อ้าว
กะเพราใส่นิดเดียวพอแพง
<laughs> พอมีกลิ่น
นะฮะ